สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับน้องหยาแหมแล้วนะคะ วันนี้ค่ะลูกค้าขาน้องหยาอยู่ตี้โครงการเซนเนเจอร์10ของเฮานี่เองค่ะ อยู่แถวหมู่บ้านศรีวังทานนะคะ บ้านหลังที่น้องหยาอยู่นี่ก็คือ อยู่ในเซนเนเจอร์10เนาะแปลงที่ 2 นะคะ แบบบ้านที่ชื่อว่าคลาสสิกแคลล่านะคะ ที่ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ ลูกค้าบ้านนี้สวยงามมากเป็นสไตล์ยุโรปเลยเนาะเดี๋ยวเข้ามาดูตังในกับน้องหยากันค่ะ เจ้าลูกค้าน้องหยามาแล้ว วันนี้นะคะที่น้องหยาปาลูกค้ามาเซนเนเจอร์10แปลงที่ 2 หลังนี้เนาะเพราะว่านี่น้องหยา เจ้าลูกค้าขาที่น้องหยาปาลูกค้ามาตีโครงการเซนเนเจอร์10แปลงที่2เนาะวันนี้จะทำการตรวจเช็คอะหยังเพราะว่าวันนี้เจ้าน้องหยาเนาะได้ทำการสั่งเจ้าชุดเฟอร์นิเจอร์เนาะมาลงในส่วนของแปลงนี่แล้วก็ได้สั่งของชุดผ้าม่านเนาะมาติดตั้งให้น้องหยาเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่คือใบรายการที่น้องหยาจะมาตรวจเช็คในวันนี้ก็คือว่าเฟอร์นิเจอร์เนาะมาลงให้น้องหยาตามสเปคที่น้องหยาได้สั่งก็แล้วก็ มันมีความผิดปกติหรือว่ามีความเสียหายตรงไหนก็เขาจะมาเช็คในส่วนของเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ชุดผ้าม่านนะคะที่เขาได้ทำการสั่งเปิ้นไว้เนาะวันนี้เขาจะมาปาลูกค้ามาตรวจเช็คแล้วก็มาชมบ้านในส่วนของเซนเนเจอร์10แปลงที่ 2 กันนะเจ้าจะเป็นจะไดเดี๋ยวลูกค้าตัวน้องหยาไปตังในได้เลยค่ะ แสดงเข้ามาตังในกันแล้วนะคะ ลูกค้าในส่วนแรกเนาะน้องอยากกะหันเลย นี่เขาจะมาตรวจในส่วนของ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ก่อนนะเจ้า ในส่วนแรกนี่น้องอยากเจอเลยก็คือ โซฟานะเจ้าลูกค้า เดี๋ยวเนาะนี่วางก่อนเนาะขออนุญาตเช็คก่อน เน่สวยงามเหมาะกับบ้านสไตล์นี่ขนาดเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเป็นแบบโซฟากำมะหยี่เนาะที่น้องหยาได้สั่งอันนี้ก็คือตามแบบตีถูกต้องเนาะเดี๋ยวน้องหยาลองตรวจเช็คล้อว่าขามันหักมันงอก็นั่งแล้วฮับน้ำหนักน้องหยาได้ก็มีหอยปุ๊ดเนาะหรือว่าหอยขาดที่ไหนพ่องเดี๋ยวน้องหยาจะปาดูเนาะลูกค้าเนาะมาดูด้วยกันเลยค่ะ เดินเข้ามาแล้วเจ้าลูกค้าก็จะเห็นรายการต่อไปเลยก็คือโต๊ะอาหารลายหินอ่อน แล้วก็จะมีเก้าอี้หุ้มกำมะหยี่นะเจ้าจะได้เดี๋ยวมาดูกันเลยนี่ลูกค้าดู เข้ากับแบบบ้านมากๆเลยสไตล์ยุโรปเป็นโต๊ะกินข้าวลายหินอ่อนห่อหุ้มด้วย โต๊ะกิ๋นข้าวห่อหุ้มกำมะหยี่ด้วยนะคะลูกค้า มา เดี๋ยวน้องหยาจะมาดูเนาะ ว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนก่อนะเจ้า ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ตี้เฮาได้ตรวจฮับมานะคะ มาเลย มาเลย เจ้า เฮาตรวจเก้าอี้เนาะ เรียบร้อยไปละตึงสี่ตั๋ว เดี๋ยวปาลูกค้ามาดูในส่วนของโต๊ะกิ๋นข้าวลายหินอ่อนนี่นะคะ ลูกค้า มาดูเลย แคร่นี่เนาะ มันสะท้อนกับไฟสวยงามมากๆ เหมาะมากๆ เลยลูกค้า ลายหินอ่อนสีสวย ตรงต๋ามสเปคตี้น้องหยาได้สั่งเปิ้นมาเลยนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาดูว่ามันมีฮอยหรือว่าหลุดตรงไหนก่อนะเจ้า ในส่วนของโต๊ะกิ๋นข้าวลายหินอ่อนของเฮานี่นะคะ มาดูเลยเจ้า ในส่วนของภายนอกเฮาก็ได้ตรวจสอบเรียบร้อยละ ในส่วนของโซฟาแล้วก็โต๊ะกิ๋นข้าวเนาะลูกค้า เดี๋ยวน้องหยาดูรายการก่อน มีหยังแหม ต่อไปเจ้าลูกค้าจะปาไปดูในส่วนของห้องนอนเจ้า จะมีในส่วนของเตียงเนาะ แล้วก็ตี้นอนนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ในห้องนอนตวย อย่างใด เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นนะคะเจ้า ต๋ามน้องหยามาเลย อู้ อู้ ลูกค้าเข้ามาแล้วเนาะ ในส่วนของห้องนี้เจ้าจะเป๋นห้อง Master Bedroom นะคะลูกค้า ห้องนอนใหญ่เนาะ ตรงนี้จะมีห้องน้ำในตั๋วตวย แล้วก็มาดูในส่วนของห้องนอนนี่เนาะ น้องหยาได้สั่งเตียงเนาะ แล้วก็ชุดตี้นอนไว้หื้อลูกค้า แล้วก็ยังจะมีในส่วนของเก้าอี้ตวยลูกค้า ตรงนี้เนาะ พิเศษมากๆ เลย มีเก้าอี้ในห้องนอนหื้อลูกค้าตวยเจ้า น้องหยาจะปาลูกค้ามาดูเนาะ ว่าเฟอร์นิเจอร์ตี้เฮาได้สั่งเนาะ มันถูกต้องต๋ามสเปคก่อจะใด เดี๋ยวไปดูกั๋นเลยค่ะ เจ้า ลูกค้าคะ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เนาะ ตี้น้องหยาได้ทำก๋านตรวจเนาะ ได้ทำก๋านสั่งไปเนาะ ก็คือถูกต้องต๋ามสเปคตี้น้องหยาได้สั่งไป แล้วก็มีความเรียบร้อยแล้ว บ่มีความเสียหายใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ น้องหยาได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนาะ และในส่วนต่อไปเจ้าลูกค้า น้องหยาก็จะปาลูกค้ามาดูในส่วนของงานผ้าม่านเนาะ ตี้ช่างผ้าม่านเปิ้นมาติดหื้อน้องหยาเนาะ มาดูกั๋นว่ามันจะใจ๊งานได้ปกติก่อ เลื่อนได้ก่อ หรือว่าชำรุดตรงไหนก่อ เดี๋ยวมาดูกั๋นเจ้าลูกค้า เจ้าลูกค้าในส่วนของรายการวันนี้เนาะที่น้องหยาได้ทำการสั่งเฟอร์นิเจอร์มา จากการตรวจเช็คก็คือทุกอย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนตามออเดอร์ที่น้องหยาได้สั่งแล้วก็เฮาเช็คความเรียบร้อยแล้วก็คือ อุปกรณ์ถือว่าผ่านนะคะบ่มีความเสียหายใดๆเลย แล้วก็ในส่วนของงานผ้าม่านนะคะน้องหยาก็ได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนาะว่าจะเป็นม่านโปร่งเนาะม่านทึบแล้วก็ม่านที่เฮาได้ทำการสไลด์ขึ้นสไลด์ลงก็คือม่านพับของเขาตรงนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ เจ้าลูกค้าในส่วนของที่น้องหยาได้ดูแลในส่วนของงานคิวดีแคร์มานี่เนาะมีลูกค้าหลายคนเลย โทรเข้ามาหาน้องหยาแล้วก็ตักมาหาน้องหยาว่า QDK ของเฮาอ่ะมีบริการไอ้หยังพ่องน้องหยาแล้วบ่มีขายของพ่องกาบางเตื้อนะบ้านปี่นะหลอดไฟลุอยากจะได้ปุ๋ยใส่หญ้าบอกฮู้ว่า QDK ของเฮาอ่ะจะมีขายก็เดี๋ยวตรงนี้เนาะน้องหยาขอทำการปรึกษากับทางผู้บริหารก่อนนะคะ ลูกค้าว่าเฮาจะมีร้านค้าหรือเฮาจะมีบริการตรงนี้ให้ลูกค้าได้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้คลิปหน้าน้องหยาจะมาให้คำตอบลูกค้านะคะ จะได้ฝากลูกค้าติดตามน้องหยาตัวนะคะ เจ้าลูกค้าขามาถึงสุดท้ายท้ายคลิปของเฮาแหมแล้วนะเจ้า ช่วงนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ในช่วงของหน้าฝนนะคะหญ้าบ้านไหนของลูกค้ายาวนะคะ ก็โทรหาน้องหยาได้เลยนะคะ บริการ QDK ของเฮาค่ะ มีบริการตัดหญ้าให้ลูกค้าตัวนะคะ โทรหาน้องหยาได้ที่เบอร์ 062 492 2914 นะเจ้าลูกค้า เริ่มต้นกับบริการเพียง 400 บาทเต่าอานยาบดีนะคะ ลูกค้าขาบดีปล่อยให้ยายาวเนาะจะเป็นตี้อยู่ของสัตว์มีพิษได้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าสนใจบ้านในโครงการ QDHouse อยากมีบ้านงามๆแบบนี้ โทรหาฝ่ายขายของน้องหยาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องหยาจะขึ้นเบอร์ไว้ข้างๆนี้ฮือนะคะ ลูกค้าอยากได้บ้านเชียงใหม่ ติดต่อตี QDHouse Property ค่ะ แล้วจะมีบ้านดีๆให้ลูกค้าเลือกสำหรับวันนี้นะคะ น้องหยาไปก่อนแล้วเจ้า บ๊ายบายค่ะ
บ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครๆบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก qdhouse.co.th